ในเช้าตรู่ที่ความตายมาเยือนอย่างอุกอาจ ไม่มีใครคาดคิดว่าเบื้องหลังคดีฆาตกรรมวิสัญญีแพทย์ผู้ทรงประเกียรติ จะเชื่อมโยงถึงวุฒิสมาชิกที่เต็มไปด้วยอำนาจ ยามเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ความเงียบสงบในซอยทวีมิตร เก้า ย่านห้วยขวาง ต้องถูกทำลายด้วยเสียงปืนดุดัน เหตุการณ์นี้ได้พรากชีวิตของแพทย์หญิงนิชรีมักกรสาร หรือหมอนิชรี วิสัญญีแพทย์ผู้เปี่ยมความสามารถแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปอย่างไม่คาดฝัน หมอนิชรีกำลังขับรถเบนซ์สีบรอนซ์ออกจากบ้านพักเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ แต่เมื่อรถของเธอเลี้ยวขวาพ้นประตูบ้านไปได้เพียงเล็กน้อย ก็มีมือปืนที่ดักซุ่มอยู่เข้าจู่โจมอย่างเหี้ยมโหด มือสังหารใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มิล กระหน่ำยิงใส่รถถึง ห้า นัด ทำให้ร่างของหมอนิชรีฟุบจมกองเลือดคาพวงมาลัย สิ้นใจในทันที เป็นการก่อเหตุที่อุกอาจกลางเมืองหลวงโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย แม้การลงมือจะโหดเหี้ยมและเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่เบื้องหลังกลับซ่อนปมความขัดแย้งทางธุรกิจ และศักดิ์ศรีที่สั่งสมมานานระหว่างเหยื่อกับผู้จ้างวาน ตำรวจใช้เวลาเพียงสองเดือนในการติดตามจับกุมทีมสังหาร สี่ คน ซึ่งทั้งหมดให้การสัดทอดตรงกันไปยังชื่อเดียว นั่นคือนายสุขุมเชิดชื่น ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นวุฒิสมาชิกผู้ทรงประเกียรติ มูลเหตุจูงใจในการจ้างวานฆ่า มีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาลประกอบด้วย ความขัดแย้งเริ่มต้นจากการที่หมอนิชรีและครอบครัวมีความไม่พอใจและได้ดำเนินการปลดนายสุขุมออกจากตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียนโรจน์เสรีอนุสรณ์ เกิดความขัดแย้งบานปลายจากกรณีการซื้อขายที่ดินกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีการฟ้องร้องเกี่ยวกับการฉ้อโกงนางฉลวยมกรสาร มารดาของหมอนิชรี ในการซื้อขายที่ดินดังกล่าว ที่มีมูลค่าสูงถึงกว่า สองร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีความขัดแย้งในธุรกิจค้าขายรถยนต์ ซึ่งมีการฟ้องร้องทางแพ่งและอาญาอีกหลายคดี ความขัดแย้งเหล่านี้กลายเป็นใบสั่งตายที่นายสุขุมวางแผนลอบสังหารหมอนิชรีมาตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก่อนที่จะสำเร็จลงใน สิบ เดือนต่อมา การดำเนินคดีกับนายสุขุมเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากในขณะนั้นเขาได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ทำให้ตำรวจต้องระดมพยานหลักฐานและข้อมูลเชื่อมโยงอย่างหนัก ท่ามกลางแรงกดดันจากหลายฝ่าย ท้ายที่สุด เมื่อวุฒิสภาปิดสมัยประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นายสุขุมได้ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจ แต่ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และขอประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ สามสิบ ล้านบาท แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต กลายเป็นวันสิ้นอิสรภาพของอดีตวุฒิสมาชิกผู้นี้ คดีนี้ใช้เวลายาวนานถึง สิบหก ปี กว่าจะถึงที่สุด ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษา ยืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตนายสุขุมเชิดชื่น ในฐานความผิดจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคำให้การของจำเลยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จึงได้รับการลดโทษลงเหลือจำคุกตลอดชีวิต และสุดท้ายลดโทษเหลือจำคุก ยี่สิบสอง ปี หก เดือน ยี่สิบ วัน สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุขุมในวัย หกสิบหก ปี ได้รับพักโทษและออกจากเรือนจำกลางคลองเปรม โดยต้องติดกำไล อี เอ็ม จนกว่าจะพ้นโทษส่วนที่เหลือ เส้นทางชีวิตของนายสุขุมเชิดชื่น ที่ก้าวจากนักธุรกิจหนุ่มรุ่งโรจน์สู่เส้นทางสายการเมืองต้องปิดฉากลงด้วยการชดใช้กรรมตามกระบวนการยุติธรรม ภายใต้คำพิพากษาของศาลฎีกา
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจาก สนุก ไทยรัฐ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ วิกิพีเดีย เพจคดีดัง เสียงจากอดีต